สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ มีรถอยู่รุ่นหนึ่งครับที่เราโพสต์ถึงเมื่อไหร่ครับ เมื่อนั้นก็จะมีคนถามว่าเมื่อไหร่จะมาเมือง Thai สักทีครับ วันนี้มาเรียบร้อยนะครับนั่นคือ Toyota Yaris Cross นั่นเองครับ เปิดตัวที่เมืองนอกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ถึงเวลาที่ชาว Thai จะได้เป็นเจ้าของสักทีครับ รอบนี้นะครับเขามาทั้งหมด 3 รุ่นย่อยครับ วันนี้เราจะได้ถ่ายรวมกันทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะฮะจะมีรายละเอียดของตัวรถเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ Toyota Yaris Cross รอบนี้นะครับเข้ามาทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ มีรุ่นที่เป็น Smart นะครับพรีเมียมครับแล้วก็รุ่นที่เป็น Premium Luxury นะครับมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยครับทั้ง 3 รุ่นครับใช้เครื่องยนต์เดียวเลยครับนั่นคือเครื่องยนต์แบบไฮบริดนะครับอันเป็นเลื่องชื่อของทางโตโยต้าเขาเลยนะครับตัวเครื่องยนต์หลักนี้ก็จะใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าพอรวมกำลังกันมานะครับได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 111 แรงม้าครับ 141 นิวตันเมตรนะฮะ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับด้วยเกียร์แบบ eCVT นั่นเองครับ Toyota Yaris Cross นะครับถึงแม้ว่าจะมาหลายรุ่นย่อยในรอบนี้ครับแต่สัดส่วนเขาเท่ากันเป๊ะนะครับตัวความกว้างของตัวรถครับอยู่ที่ 1,770 มิลลิเมตรครับสัดส่วนความยาวเขานะครับกระทัดรัดมากเลยครับอยู่ที่ 4,310 มิลลิเมตรครับพอมีคำว่า Cross ครับรถมันก็จะสูงขึ้นมาเล็กน้อยครับความสูงเขาอยู่ที่ 1,615 มิลลิเมตรครับความกว้างของฐานล้อเขานะครับก็ไม่ได้ยาวมากครับอยู่ที่ 2,620 มิลลิเมตรครับรถไซส์กระทัดรัดแบบ crossover SUV แบบนี้ก็เท่านี้ก็โอเคแล้วครับ มาดูที่ล้อกันหน่อยนะครับ นี่คือรุ่นพรีเมียมนะครับตัวนี้เนี่ยจะใส่ล้อมาเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ แล้วก็จะใส่ยาง 215/60 R17 ครับ แล้วก็ตัว Max ครับเป็นแบบ Two Tone นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะคนละลายกับตัวรุ่นล่างที่เป็นตัว Smart นะครับ ตัวนี้จะใช้ Two Tone แบบสีเงินกับสีดำแบบนี้นะครับ เป็นดิสเบรกด้านหน้าครับ ล้อหลัง Max ลายเดียวกันนะครับ ยางก็ขนาดเดียวกัน แต่ที่อยากให้ท่านๆได้ดูก็คือตัวนี้ข้างหลังใส่มาเป็นดิสเบรกเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงล่างด้านหน้าครับเป็นแบบ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงครับแล้วก็ด้านหลังครับเขาใช้แบบคานแข็ง torsion beam นะฮะมี coil spring แล้วก็พร้อมเหล็กกันโคลงด้วยครับ มาดูดีไซน์ด้านหน้าหน่อยครับทั้ง 3 รุ่นก็จะเหมือนกันนะครับ จะมีตัวกระจังหน้าสีดำแบบ piano black แบบนี้นะครับแล้วก็จะช่องนี้จะสังเกตดูว่ามันจะมีความทึบค่อนข้างเยอะนะครับหน่อยนะฮะแล้วก็มีช่องที่จะรับลมได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้างล่างเขาจะเปิดโล่งมากกว่านะครับแล้วก็จะมีความคือตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะตัวถ้าตัวกรอบนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ข้างล่างเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีดำทุกรุ่นนะครับตัดชายขอบด้วยสีเงินทุกรุ่นเช่นเดียวกันนะฮะนี่คือดีไซน์ใหม่ของตัว Toyota Yaris Cross ครับซึ่งเราก็อาจจะเคยเห็นกันบ่อยแล้วนะครับตามสื่อต่างประเทศครับ ไฟทั้งหมดบนรถคันนี้นะครับที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเป็นไฟแบบ LED ทั้งหมดเลยฮะเริ่มจากไฟโคมหน้านี่ก็จะเป็นตัว LED projector นะครับมีเส้นที่เป็นตัว Daytime Running Light ตรงนี้และคาดว่าจะเป็นตัวไฟเลี้ยวด้วยอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นไฟตัดหมอกให้อยู่ตรงนี้ด้วยเป็นไฟแบบ LED ครับแล้วก็มีการฝังตัวที่เป็นเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีกรอบสีดำทุกรุ่นย่อยเลยครับไฟหน้านี่เปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็มีไฟ auto high beam นะครับในรุ่นพรีเมียมและ premium luxury ครับตัวรุ่นล่างจะยังไม่มีนะครับ เรามาดูดีไซน์ด้านข้างบ้างครับว่าเขาใช้แบบไหนครับจะสังเกตดูว่าเขาจะมีลักษณะเป็นซุ้มล้อสีดำนะครับพาดครอบลงไปบนล้อหน้านะครับแล้วก็จะลากเส้นสีดำยาวไป จดข้างหลังเลยนะฮะแล้วก็จะมีการตัดเส้นสีเงินด้านล่างนี้เล็กน้อยเพื่อความสวยงามครับกระจกข้างนี่ใช้สีเดียวกับตัวรถนะครับแน่นอนว่าจะใส่ตัวเส้นที่เป็นไฟเลี้ยวเข้ามาด้วยครับตัวนี้เป็นแบบ LED ครับฝั่งนี้จะสังเกตดูว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีกล้องด้านข้างนะนั่นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยจะมีเฉพาะกล้องด้านหลังเท่านั้นนะครับไม่ได้มีกล้องรอบคันเหมือนกับตัวรุ่นบนสุดนะครับแล้วก็ตัวมือจับครับเป็นแบบ keyless ครับข้างนี้ก็เป็น keyless เหมือนกันเป็นสองข้างเลยนะครับและก็ใช้สีเดียวกับตัวรถครับกระจกด้านหลังนะครับนี่จะสังเกตดูว่ามีความก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับไม่ได้เล็กเลยก็จะมีเจาะช่องเล็กๆให้ตรงนี้นิดหน่อยครับก็คาดว่าไม่ได้มีผลอะไรตัว2รุ่นบนครับจะมีราวหลังคาแบบนี้มาให้เลยเรียบร้อยครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถใส่มาให้นะครับนี่คือภาพโดยรวมด้านข้างของตัว Toyota Yaris Cross ครับ มาดูดีไซน์โดยรวมด้านหลังนะครับเป็นไงบ้างครับนี่คือไฟที่เป็นไฟท้ายครับนี่จะเห็นดูว่าเป็น LED ทุกดวงเลยนะนี่แล้วก็จะมีตัวไฟเบรกที่เป็นเส้น LED ด้วยมีไฟเบรกดวงที่3แบบ LED ด้วยเช่นกันครับกระจกบานหลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับมีที่ปัดน้ำฝนให้สบายๆครับแล้วก็จะมีตัวกล้องให้นะครับนี่คือตัวกล้องด้านหลังครับย้ำอีกครั้งครับนี่คือรุ่นที่เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับจะมีเฉพาะกล้องด้านหลังเท่านั้นนะครับแล้วก็ด้านล่างครับจะเป็นตัว bumper กันชนด้านล่างนะครับสีดำนะครับแล้วก็ตัดขอบด้านล่างเป็นสีโครเมียมแบบนี้ครับแล้วก็จะมีไฟทับทิมอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือดีไซน์โดยรวมด้านหลังนะครับของตัว Toyota Yaris Cross รอบนี้ครับ มาดูประตูด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะลองเปิดดูนะฮะเปิดป้างเข้าไปนี่ไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นพรีเมียมครับเป็นรุ่นรองท็อปจะไม่มีประตูไฟฟ้านะครับดูสิครับเขาเปิดไปแบบนี้นะครับก็จะมีความดีงามนะครับตัวนี้เขาจะมีตัวบังสายตามาให้เลยครับนี่สามารถ ดึงเข้าดึงออกแล้วก็ถอดออกได้ด้วยนะครับช่องตรงนี้ครับ โอ้โห เอาไว้เก็บของได้อีกเยอะเลยนะตรงนี้กว้างมากๆครับแล้วก็จะมีชุดปะยางมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูให้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะผมขึ้นมานั่งแล้วนี่ เฮ้ย ถึงแม้ว่ามันจะปิดประตูไม่ได้นะครับเพราะว่า ไม่น่าจะรอดนะตัวนี้ผมติดตรงนี้อยู่เล็กน้อยนะแต่ว่าพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะครับก็ค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันครับเรียกด้วยว่าถ้าจะใส่กระเป๋าเดินทางนี่ผมว่าก็สบายๆอยู่เลยครับ เราขยับไปที่ตัวรถกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับ ประตูครับย้ำอีกครั้งครับเขาเป็นแบบ Keyless Entry นะแบบนี้เลยเนี่ยฮะเปิดเข้ามาภายในตัวรถครับ นี่เราจะเห็นเบาะนะครับ นี่เป็นทรง นี้เลยใช้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับแบบ PU กับ PVC ผสมกันนะครับ แล้วก็ข้างนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นรุ่นรองท็อปแต่ว่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วมีการเดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยครับจะใช้เป็นวัสดุโคเล่โมดูเล่นะฮะตัวนี้เนี่ยจะสะท้อนความร้อนได้ด้วยนะครับ นี่คือตัวเบาะของ Toyota Yaris Cross ครับ กุญแจครับก็เป็นแบบนี้นะนี่เขาใส่ซองมา มาดูกันก่อนครับพอกด on เนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ นี่ power เขาอยู่ตรงนี้นะ กดปังเข้าไปนะฮะ ผมขอแค่เปิดเพื่อดูว่าหน้าจอมันเป็นทำงานแบบไหนเท่านั้นนะครับ หน้าจอนี่ โอ้โห 10.1 นิ้วครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็รองรับตัวที่เป็น Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญคือมันรองรับแบบไร้สายด้วยนี่ สุดยอดไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็หน้า home แล้วก็เป็นงู้นงี้งั้นเอาเป็นว่าเราข้ามๆเลยครับว่าเพราะเราจะดูขอดูแค่ดีไซน์เท่านั้นครับ ตัวหน้าจอใหญ่นี่ตัวนี้ตรงกลางครับ นี่เป็นแบบ full digital หมดแล้วนะ ไม่ต้องมาแซวนะครับว่าเป็นแบบ แหมแปะกระดาษอะไรเงี้ยครับก็เป็น full digital แล้วนะครับ มีพวกบอกความเร็ว มีบอกน้ำมัน บอกนู่นนี่นั่นอะไรเป็นดิจิตอลหมดนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ไหมปรับเปลี่ยนน่าจะได้สิจากตรงนี้นะครับผมจะมีปุ่มที่เป็น multifunction นะครับ เลื่อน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 ได้ไหมโอ้มันบอกให้เติมน้ำมันนะเอาไป มันต้องสตาร์ทรถก่อนแหละเอาคุยง่ายนะ <laughs> นี่ปรับทงปรับชิปอะไรก็อยู่ตรงมือนี้หมดเลยนะครับ นี่เอาเป็นว่าดูเป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะแล้ววัน test drive จริงๆเราจะไปดูกันว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะครับ นี่คือตัวหน้าจอทั้ง 2 หน้าจอครับ ทั้งหน้าจอที่เป็นหน้าจอบอกข้อมูลการขับขี่กับหน้าจอที่เป็น infotainment ครับ พวงมาลัยครับดูเขาสิครับเป็นทรงกลมแบบนี้เลยครับก็จะมีตัดตรงนี้ครับเป็นแบบ 3 ก้านนะด้านซ้ายก็จะมีพวกปุ่มพวก multifunction ที่บอกไปแล้วว่าควบคุมหน้าจอนี้ครับด้านขวาเป็น Safety Sense นะครับนั่นคือตัว Adaptive Cruise Control นะครับตัวนี้เนี่ยจะใส่มาเฉพาะ 2 รุ่นบนนะครับรุ่นล่างจะไม่มีนะครับแล้วก็จะมีก้านที่เป็น Piano Black กับสีโครเมียมแบบนี้นะครับตัวพวงมาลัยปรับแบบไหนได้บ้างลองปรับดูนะครับปรับขึ้นลงนะครับเข้าออกได้โอ้สบายๆนะฮะนี่ดีมากครับรุ่นย่อยอย่างนี้นะครับนี่คือตัวพวงมาลัยของ Toyota Yaris Cross ครับตัวนี้ที่ผมอยู่นี่คือตัวที่เป็นรุ่นพรีเมียมครับมาดูระบบแอร์บ้างนะครับแอร์นี่เขาใช้แบบไม่ได้แยกโซนครับแต่มีระบบออโต้ให้นะครับอันนี้ก็หน้าจอก็แบบบ้านๆธรรมดาธรรมดานะครับใช้ช่องแอร์แบบนี้มีปุ่ม hazard อยู่ตรงนี้นะฮะตัวก้านเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวช่องที่เป็น USB ก็จะมีทั้ง USB-C แล้วก็ USB-A นะฮะทั้ง2แบบเลยนี่ให้เป็นทางเลือกให้อยู่นะครับเบรกมือนี่จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับก็จะมีระบบออโต้โฮตรงนี้นะตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นกรอง PM 2.5 ให้ด้วยนะครับตรงกลางครับเป็นช่องใส่แก้วเฮ้ยลึกมากนะครับตรงนี้มีกุญแจอยู่นะผมวางไว้ไม่มีอะไรนะฮะมีฝาปิดไหมไม่โอ้โหนี่ตรงนี้วางได้อีกแก้วนึงให้มันตื้นขึ้นเนี่ยโคตรเจ๋งเลยนะครับเสียงนี้คือมาจากตัวที่เป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับนี่เลยเนี่ยใส่มาให้ด้วยครับแต่จะมีเฉพาะด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองหลังเนี่ยเป็นแบบปรับมือแบบนี้อยู่เลยนะฮะยังไม่ใช่แบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับเปิดมามีไฟไหมน่ามีไฟให้ครับเรียบร้อยฮะเมียชอบนะฮะนี่เปิดนะสบายนะครับแล้วก็ช่องตรงกลางครับแบบนี้ผมเปิดมาก็มีตัว power outlet ให้1รูนะครับแล้วก็ช่องตื้อๆนะอาจจะเก็บของได้ไม่เยอะเท่าไหร่ตัวนี้ลึกกว่าเยอะเลยฮะ มาดูดีไซน์ประตูสิครับนี่เขาจะใช้ piano black อยู่ตรงนี้ครับสวยงามเลยเป็นก้านจับแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกปุ่มนู่นนี่นั่นนะครับเอาไว้ปรับกระจกมองข้างนะครับจะพับกระจกออโต้ก็ได้นะครับแล้วก็ล็อกรถตรงนี้ครับมีปุ่มที่เป็นกระจกหน้าต่างครับแน่นอนว่ากระจกหน้าต่างของทางโตโยต้าเนี่ยเขาจะออโต้4บานอยู่แล้วก็มีล็อกกระจกตรงนี้นะครับตัวสัมผัสครับตรงนี้เป็น soft touch นะครับข้างล่างจะเป็น hard touch ขอบๆหน่อยนะฮะ นี่แต่ว่าดูดีนะสัมผัสก็โอเคเลยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มีช่องวางแก้วให้อีกเพียบเลยไม่รู้ว่าจะให้ที่วางแก้วไปเยอะไปไหนนะฮะมันเยอะมากๆเลยฮะมาดูดีไซน์ตรงนี้เล็กน้อยครับตรงนี้ขอบจะเป็นตัว piano black นะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยเช่นกันครับมีตัดขอบสีแบบนี้สีน้ำเงินครับในรุ่นพรีเมียมนะฮะแล้วก็ตัวช่องแอร์จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับพวกตัดระบบการทำงานการชนด้านหน้าการ traction control มี EV mode เขาย้ายปุ่ม EV mode ไว้ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีตัว Auto High Beam เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันครับปรับระดับตัวความสูงต่ำของไฟหน้าด้วยมือแบบนี้เลยครับ ดีไซน์คอนโซลด้านหน้าด้วยเช่นกันครับตรงนี้ก็จะเป็นนุ่มๆครับแต่ในตรงนี้จะเป็นแข็งๆครับแล้วก็เป็นจุดที่ใส่ตำแหน่งตัวที่เป็นแอร์แบ็กไว้ตัดขอบตรงนี้เป็น piano black ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็จะมีช่องแอร์อยู่ตรงนี้นะครับก็ดีไซน์โดยรวมคร่าวๆนะครับของฝั่งคนนั่งก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ มาดูเบาะหลังนะครับว่าเขาพับได้ไหมเอ้ยพับได้สิเนี่ยผมไปพับด้านนู้นก่อนเลยนะเพื่อความสะดวกเนาะ นี่พับปุ๊บปุ๊บมานี่พับลงมาแบบนี้นะครับอ๋อค่อนข้างเรียบนะแล้วก็จับก้านตรงนี้อีกทีหนึ่งคงมา อ๋อแต่มันก็เอียงนิดหน่อยนะแต่ว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับนี่ก็วางของได้อีกเพียบเลยนี่คือตัวเบาะหลังที่ถ้าพับได้แบบ 60-40 ครับ รุ่นนี้แอร์หลังเขาก็มีให้นะเรียบร้อยนะครับข้างหลังนะครับนี่คืออวสานของตัวที่เป็น USB A อีกครั้งหนึ่งครับว่ารอบนี้เขาใส่มาแต่เฉพาะที่เป็น USB C เท่านั้นครับ ขยับมารุ่นที่ 2 นะครับที่เราจะมาดูกันวันนี้ครับนั่นก็คือตัว Toyota Yaris Cross HEV Premium Luxury ครับเราจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่ารุ่น Premium Luxury เลยกันหรือจะเรียกง่ายๆกว่านั้นว่าตัวท็อปก็ได้นะครับรายละเอียดที่จะมีเพิ่มเติมจากตัวรุ่นเมื่อกี้นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ สิ่งที่ต่างก็คือตัวล้อนี่นะครับล้อแม็กซ์จะอีกลายหนึ่งนะครับเป็น two-tone เหมือนกันสีเงินกับสีดำแบบนี้นะครับแต่ว่าขนาดที่ใส่มาเนี่ยตัวนี้จะเป็น 18 นิ้วครับในขณะที่ตัวล่างกับตัวกลางก็จะเป็นตัวที่เป็น 17 นิ้วครับตัวยางที่ใส่มาครับจะเป็น 215/55 R18 ครับบางลงอีกนิดหนึ่งครับ ในรุ่นพรีเมียมครับเราจะเห็นกล้องบันทึกด้านหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ครับเขาจะใส่ตัวกล้องบันทึกด้านหลังมาให้ด้วยนะครับและนี่คืออุปกรณ์มาตรฐานของรุ่น HEV Premium Luxury ครับ ประตูหลังของ Toyota Yaris Cross ในรุ่นท็อปนะครับหรือว่าตัวที่เป็น Premium Luxury นะครับ ไม่ใช่เป็นไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะครับมันมี Quick Activate ด้วยเดี๋ยวผมดูนะฮะ เห็นไหมฮะนี่คือประตูหลังไฟฟ้าครับขนาดเท่ากันก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เหนือกว่าด้วยประตูไฟฟ้าแบบ Click Activate ได้ด้วยครับเวลาปิดก็ง่ายได้ครับตรงนี้เขามีปุ่มให้คุณจะล็อกเลยก็ได้ครับหรือถ้าปิดเฉยๆก็แบบนี้ ง่ายๆสบายๆครับตามสไตล์ Toyota Yaris Cross รอบนี้เลยฮะ นี่คือความเหนือจุดนะครับนี่คือกล้องด้านข้างครับตัวนี้จะเป็น1ใน4ตัวของกล้อง360องศามองรอบคันครับส่วนตุ่มๆอันนี้ไม่ใช่แล้วครับนี่คือไฟ welcome light ครับคุณเปิดประตูมามันจะมีไฟส่องลงพื้นให้ครับสว่างเพิ่มขึ้นอีกครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่นท็อปนะครับนั่นก็คือตัวหลังคา panoramic sunroof แบบนี้นะฮะตัวนี้จะเปิดหลังคาไม่ได้นะครับมันเปิดปิดได้เฉพาะที่เป็นตัวที่เป็นผ้าตรงนี้นะครับเราจะเห็นนะมันสามารถดึงยาวมาปิดตรงนี้ได้ครับเพื่อกันความร้อนครับแต่มันจะทนร้อนได้จริงไหมเดี๋ยววัน test เราจะบอกให้ดูครับว่ามันทนร้อนได้จริงไหมครับ จุดที่เหนือกว่าอีกอย่างก็คือตรงนี้ครับตรงที่เป็นช่อง wireless charge ครับนี่เข้าไปวางแบบกระทัดรัดได้เลยนะครับรุ่นอื่นไม่มีครับมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นครับ ลำโพงครับรุ่นท็อปครับที่เป็น Premium Luxury นะครับก็จะใส่มาเป็นของ Pioneer ให้นะครับ6ลำโพงครับไม่รู้เสียงดีไหมเดี๋ยววัน test ว่ากันอีกทีครับ สีตกแต่งตรงนี้ก็อาจจะแตกต่างไปเล็กน้อยนะครับอาจจะเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนสีอะไรก็อาจต้องเช็คกันอีกทีครับว่าภายนอกสีอะไรข้างในจะได้สีอะไรอันนี้ต้องคอยเช็คกันส่วนการออกแบบที่เหลือทั้งหมดนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยฮะนี่เบาะก็เป็น Colle Module นะฮะเป็นตัวที่สะท้อนความร้อนได้ฝั่งนี้ครับปรับมือนะครับฝั่งนู้นเป็นปรับไฟฟ้าครับเช่นเดียวกันเลยครับ เมื่อกี้เราพับเบาะไปแล้วนะครับในรุ่นที่เป็นพรีเมียมครับเรามานั่งด้านหลังของที่เป็นรุ่น Premium Luxury กันบ้างดีกว่านะครับเปิดเข้ามาครับนี่นั่งเลยครับตัวเบาะนะครับผมตั้งให้เป็นตำแหน่งที่ผมขับเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาเลยครับขาเหลือเพียบเลยฮะตัวหัวก็เหลือเล็กน้อยครับถ้าเป็นตรงนี้มันเป็นเว้าขึ้นไปนะครับสำหรับหัวโดยเฉพาะถ้าผมนั่งเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับแต่ถ้าด้านข้างๆมันจะเหลือนิดเดียวมันจะแทบแบบสอดมือเข้าไปเหลือเล็กน้อยมากครับที่สำคัญครับดีอย่างครับตัวใต้เบาะนี่สามารถสอดขาไปได้เล็กน้อยนะก็ทำให้นั่งได้สบายมากขึ้นนะครับอย่างอื่นก็ตัวหลังคาจะทำให้ดูรถมันกว้างขึ้นได้ด้วยครับมีมือจับให้ครับมีแอร์ให้เรียบร้อยนะครับมีช่องชาร์จแบบ USB Type C ให้เรียบร้อยนะครับมีตัวที่เป็นเท้าแขนให้ครับวางแก้วได้สองข้างแบบนี้เลยนะฮะนี่ไม่ต้องแย่งกันครับแล้วที่ประตูเขาก็ใส่แก้วน้ำได้อีกนะมันจะเยอะไปถึงไหนนะคนนึงมันจะกินน้ำได้สักกี่แก้วนะครับแล้วก็เสียดายครับฝั่งนี้ครับจะไม่มีตัวที่เป็นช่องใส่ magazine ครับจะมีให้เฉพาะด้านซ้ายอย่างเดียวครับสัมผัสตรงนี้ครับใช้ได้เลยแล้วก็ตรงนี้เป็น piano black นะก็สัมผัสดีครับผมว่าโดยรวมก็ใช้ได้เลยนะครับตัวขนาดครับมันก็เท่ากันทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นบนสุดยันล่างสุดแต่ว่าจะนั่งดีขนาดไหนเดี๋ยวไปรอ group test อีกทีหนึ่งครับสำหรับอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับสำหรับตัว Toyota Yaris Cross รอบนี้นะครับเขาจะใส่ตัวที่เป็น Toyota Safety Sense มาให้เฉพาะ 2 รุ่นบนครับนั่นคือตัว Premium กับตัว Premium Luxury ครับตัว Smart จะยังไม่มีให้นะครับตัวนี้ก็ใส่มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับจะมีอะไรบ้างก็ลองอ่านดูครับขึ้นเป็นซูเปอร์ให้แล้วและที่สำคัญก็จะมี option บางอย่างที่แตกต่างกันไปเช่น ตัวท็อปจะมีตัวที่เป็นกล้องมองรอบคันนะครับ มีตัวกล้องที่บันทึกด้านหลัง แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวล่างก็จะไม่มีเช่นเดียวกันครับ ลองตรวจสอบดูอีกทีครับตามโบชัวร์นะครับ หรือว่าที่ตัวแทนจำหน่ายก็ได้ครับ แล้วลองดูว่ามันมีเยอะพอสำหรับคุณหรือเปล่าครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ Toyota Yaris Cross ในรอบนี้นะครับ ทั้ง 3 รุ่นย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart นะครับ Premium หรือว่า Premium Luxury คันข้างนี้เลยครับที่ผมยืนอยู่ด้วยนี่นะครับ ราคาอยู่ที่ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับราคารอบนี้ครับจะว้าวหรือจะว้าวอันนี้ก็อยู่ที่คุณเองเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่า คุณพอใจที่ราคาไหนครับ แต่ที่สำคัญนะครับจะให้ดีที่สุดครับคุณควรจะต้องไปที่ตัวโชว์รูมของตัวโตโยต้าทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ไปที่ไหนก็ได้ครับ ไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วคุณจะได้รู้เลยครับว่ารถคันนี้มันเหมาะสมกับคุณหรือไม่แล้วมันคุ้มค่ากับราคาที่เขาเปิดมาหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการรีวิวรอบคันของเราในรอบนี้นะครับ ส่วนการขับขี่จริงๆ จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวอดทนรออีกนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปคลุก test กันแล้ว เราจะได้รู้ว่าสมรรถนะของตัวรถเป็นยังไงไซส์นี้เป็นรถ Hybrid จะให้ความประหยัดได้ขนาดไหนนะครับ ก็ต้องลองดูอีกทีครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ด้วยครับ และที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรอบคันแบบนี้ครับ การพา ไปขับจริงๆครับ หรือว่าจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลา ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับวันนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ